สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟตะวันนะวันนี้อยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะตอนนี้เป็นลานจอดรถเรื่องของสต็อกของเรานั่นเองวันนี้ก็มีรถหล่อๆหนึ่งคันที่เห็นนี้สำหรับสายกระบะสี่ประตูห้ามพลาดนะคันนี้นะครับเป็นตัว Next Gen รุ่น Sport Gear Auto นะคันนี้ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเป็นราคาเฉพาะตัวรถไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งไม่รวมเรื่องของสีพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้มีการแต่งอะไรอัปเกรดอะไรกันไปนะเดี๋ยวพี่ๆจะได้ดูและก็รู้กันเลยนะก่อนที่พี่ๆจะไปดูนะครับกดติดตามช่องก๊อฟไว้หรือยังนะ Ford by GT กอล์ฟตะวันมีรถแต่งหล่อๆดีๆให้ดูกันตลอดทั้งปีเลยถ้ายังไม่กดนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆรถแต่งหล่อๆสวยๆที่มีให้ชมกันตลอดทั้งปีเลยคันนี้ Sport เกียร์ออโต้นะครับ หก เอ ที ให้ดูห้องเครื่องใหม่ของเขาก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ห้องเครื่องจะเป็นเรื่องของ เครื่องยนต์ ในตัวรุ่นใหม่จะเป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร กับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะ รับรองว่ากำลังเหลือเฟือในการใช้งานนะ วิ่ง on-road ไปได้หมด จะขึ้นเขาจะไปดอยที่ไหนก็สามารถพาพี่ๆทุกคนไปได้แน่นอน เครื่องยนต์ตัวใหม่พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า แบต เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับ แบตตัวท็อป แยกโซนซ้ายขวาความร้อนความเย็นการปรับอากาศต่างๆ ในห้องโดยสารก็จะมีความเย็นที่เร็วมากขึ้นนะครับ ตัวเทอร์โบเนี่ยจัดโซนแยกไว้หมดเลยในช่วงของตัวเครื่องยนต์นี่คือตัวใหม่ของ Next Gen นะ ไปเร็วๆนะครับ ก็ไม่ได้เน้นมาก อ่ะห้องเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ แบตตัวท็อปเครื่องยนต์ใหม่พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า รับรองว่าได้เยอะมากๆสำหรับรถกระบะสี่ประตูในบ้านเรานะครับ ชุดแต่งมีการแต่งเพิ่มสีที่เห็นตัวนี้เป็นสีพิเศษในการ wrap สติกเกอร์นะครับเขาเรียกว่าสีเทาปอร์เช่นั่นเองนะครับตัวนี้นะติดตั้งมาทั้งคัน wrap สติกเกอร์เลยตะกี้สีเดิมนะเปิดฝากระโปรงไปน่าจะเห็นแล้วว่าเป็นสีส้มนั่นเองนะครับชุดแต่งมีการเพิ่มในเรื่องของตัวสกู๊ปของตัว Victor ทั้งเซตนี้เลยนะนี่คือเซตใหม่ สองพันยี่สิบสาม เพิ่มสกู๊ปเข้ามาอีกหนึ่งชิ้นด้านบนนะสกู๊ปของตัว Victor นะครับติดตั้งเข้าไปดีไซน์รับการกับตัวรถนะมีความสวยงามนะครับเรื่องของเหลี่ยมมุมต่างๆก็ออกแบบมาให้เข้ากันได้อย่างดีนะนี่คือเขาเรียกว่าชื่อชั้นของ Victor Design อยู่แล้วนะครับกระจังหน้าตัวใหม่นี้เห็นกันหลายรอบนะครับก็เป็นกระจังหน้าตัวนี้ สองพันยี่สิบสาม จะมีไฟหรี่นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะมาให้นะครับฝั่งละสองอันรวมกันสี่อันไฟสิวสีส้มนะครับสามจุดติดตั้งมาเรียบร้อยชุดกระจังรวมถึงตัวกันชนด้านหน้าด้วยนะครับกระจังเนี่ยเราจะเปลี่ยนออกเลยเอาของเก่าออกเอา Victor ใส่เข้าไปแทนส่วนในเรื่องของตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นการครอบเข้าไปจากชุดกันชนเดิมมาเนี่ยนะครับแล้วก็ครอบเข้าไปแบบนี้ด้านข้างก็จะเป็นสีเทานะมีโลโก้ อักษรสกรีนคำว่า Victor ไว้ด้านท้ายนั่นเองนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกต่างๆชุดกันชนหน้าก็จะครอบเข้าไปได้อย่างดีนะก็จะส่งเสริมเรื่องของความบึกบึนของตัวรถไฟตัดหมอกของรุ่นนี้นะตัว Next Gen Sport เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ที่สำคัญไฟตัดหมอกของรุ่น Next Gen เขาเรียกว่าเปิดปิดออโต้ตามวงเลี้ยวนะหักขวาไฟฝั่งขวาติดหักซ้ายไฟฝั่งซ้ายติดในเรื่องของไฟตัดหมอกช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนออกต่างจังหวัดก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่คือด้านหน้าของตัวรถมาด้านข้างกันบ้างนะครับซุ้มล้อชุด Victor ทั้งหมดขนาดใหญ่นะจะเป็นทรงคล้ายๆกึ่งสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับกึ่งสี่เหลี่ยมกึ่งฟันเฟืองนะแล้วก็เลือกทำสีเป็นสีดำเงานะครับก็เข้ากับตัวรถสีเทาปอร์เช่อย่างดีเลยนะครับแบบนี้นะตัวล้อและยางก็เปลี่ยนอัปเกรดล้อเดิม สิบแปด เอาออกเล็กไปนะครับใส่เป็นล้อ ยี่สิบ เข้าไปเลยนะออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับใส่ไปแบบนี้แม็กลายดาวแล้วก็ตัวก้านเป็นตัว วาย ตัดด้วยตัวขอบสีเงินนะครับมีหมุดสีเงินรอบตัวแม็กก็ส่งเสริมเขาเรียกว่าความเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะยางก็เปลี่ยนนะครับใช้เป็นยาง เอ ที ทำให้การขับขี่ on road และ off road ดีมากขึ้นไซส์ยางที่เห็นอยู่นี้เป็นไซส์ยางเบอร์ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ของ Cross Y นั่นเองนะครับขับขี่ดีเสียงรบกวนน้อยนะครับการขับออฟโรด on road ดีมากขึ้นสำหรับตัวนี้เพราะหน้ายางมันกว้างกว่ายางติดรถเรื่องของความสูงตัวรถอันนี้เป็นแบบ standard นะที่เห็นนี้รถเดิมๆมันก็สูงอยู่แล้วนะครับใส่ไปเท่านี้ก็มีความสวยงามแล้วก็มีความเท่แน่นอนนะ มาดูข้างตัวรถอีกส่วนหนึ่งในส่วนของตัวประตูนั่นเองนะครับ ประตูเราติดตั้งในเรื่องของกาบ ประตูเข้าไปนี่นะกาบประตูทำเป็นสีดำเงานะครับของเซต Victor นี่ Victor Body Kit Design นะครับติดตั้งไปสีดำเงากับสีเทาปอร์เช่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆคันจริงยิ่งสวยนะครับบันไดข้างนะเปลี่ยนออกใช้เป็นบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นั่นเองนะครับซึ่งบันไดข้างตัวนี้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะเห็นนะไฟส่องพื้นตัวบันไดนะครับใช้งานตอนกลางคืนจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะข้างนะสี่จุดนะสองข้างก็แปดจุดได้ไปเต็มๆแบบนี้นะครับส่วนด้านท้ายตัวรถตรงลูกกระบะหลังนะก็จะมีซุ้มล้อ Victor ซึ่งออกแบบดีไซน์มาสำหรับ Next Gen นะมีการเว้าเรื่องของตัวฝาเปิดถังน้ำมันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในตัวของตัวน้ำมันในรถ Next Gen ใช้เป็นน้ำมันดีเซลดีเซลแบบทุกประเภทนะครับ max อยู่ที่ บี ยี่สิบ ก็เท่ากับว่าลูกค้าสามารถเติมดีเซลได้หมดเลยดีเซลธรรมดาดีเซลพรีเมียมดีเซล บี เจ็ด ดีเซล บี ยี่สิบ นะเติมใส่เข้าไปผสมได้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่มัน support แล้วก็รองรับไว้ทั้งหมดแล้วนะครับไอตัวระบบเปิดปิดเนี่ยมันล็อกตามประตูนะถ้าประตูล็อกแบบนี้ นะก็ปลดล็อกประตู นี่ออกไม่ได้แล้วนะลูกค้าถามเยอะมากเลยเปิดฝาถังตรงไหนตามประตูเลยพี่จอดปั๊มเสร็จพี่กดปลดล็อกประตูในตัวรถพอประตูปลดล็อกปุ๊บนะครับฝาถังน้ำมันก็สามารถที่จะกดแล้วก็เด้งออกมาได้แบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ปิดประตูนิดนึงอ่ะดีไซน์ด้านหลังคือแบบนี้นะซุ้มล้อนะครับตัวยางที่มันเกินมาขนาดนี้แล้วก็เรื่องของ roll bar ก็ใช้เป็น roll bar ของ ที ดับเบิลยู ไอ นั่นเองนะครับเซตนี้ก็ใส่ติดตั้งเข้าไปนะดีไซน์จะบอกออกแนวคล้ายๆพวก super robot หน่อยนะดูแข็งแกร่งแข็งแกร่งกึ่งกึ่งหุ่นยนต์หน่อยนะสำหรับดีไซน์ของตัว ที ดับเบิลยู ไอ นะครับในตัว roll bar ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี ยาวๆให้แบบนี้นะสปอตไลท์ตัวไฟถอยก็ทำให้การขับขี่ใช้งานตอนกลางคืนต่างๆใส่ไฟถอยก็จะมองได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่ามันเสริมกับตัวนี้นั่นเองนะครับกันชนท้าย ที ดับเบิลยู ไอ นะ Gen Z นะครับตัวนี้นะครับก็อ่านถูกไหมไม่รู้ไม่รู้ Gen Z หรือ Gen เจ็ดนะอันนี้พี่ๆช่วยบอกหน่อยนะครับนะ Gen Z ก็อ่าน Gen Z แล้วกันนะหรือว่า Gen เจ็ดนะไม่รู้เหมือนกันอ้าวในตัวนี้นะครับกันชนท้ายเหล็กมีสปอตไลท์ไฟถอยนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนนะมีห่วงลากจูงสีแดงใช้งานได้จริง สองจุดห้า ตันนะครับแล้วก็มีห่วงตัวจูงคู่ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มมาอีกเท่ากับมีห่วงลากจูงให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยและที่ขึ้นกระบะท้ายของตัว Next Gen ก็ยังคงใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่เป็นครึ่งซีกนะตัวไฟหรี่ของเขานะครับจะเป็น แอล อี ดี นั้นในรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวสปอร์ตอ่าอีกหนึ่งชิ้นที่เพิ่มมาในชุด Victor นะครับก็คือกาบฝาท้ายทรงตัว X นั่นเองนะตรงนี้เลือกสีได้นะรถสีส้มทำสีส้มรถสีดำทำสีดำเลือกได้เลยอันนี้ wrap เป็นตัวเทาปอร์เช่มาก็ทำสีตรงนี้เป็นสีเทาปอร์เช่นั่นเองนะครับตัวอักษร Ranger ตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้ฝาท้ายเนี่ยพอครบเซตแบบนี้มันมีความแข็งแกร่งมันมีความหรูหราเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะตรงด้านท้ายนะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับสปอร์ตสี่ประตูบอกเลยว่าข้างในก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับได้เบาะหนังทั้งคันจากโรงงานเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวเบาะรองรับ ISOFIX นะสำหรับคนที่มีบุตรหลานลูกหลานสามารถติดตั้งเบาะที่ support ISOFIX ได้เลยนะครับสำหรับด้านหลังทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแอร์ด้านหลังของตัวกระบะมีให้นะครับปรับซ้ายปรับขวาได้นะมีจุดชาร์จอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ให้อีกหนึ่งจุดนะเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์ gadget ต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือภายในด้านหลังนะเดี๋ยวดูภายในด้านหน้ากันบ้างนะครับ แผงประตูทุกอย่างวัสดุทุกอย่างที่ก๊อฟจับเนี่ยคันนี้ให้เป็น soft touch ทั้งหมดนะครับได้เป็น soft touch จับแบบนิ่มมือตรงนี้เป็นหนังเดินด้วยด้ายสีเทาพวกนี้คุมไฟฟ้าหมดเลยนะกระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดนะครับตัวนี้แล้วก็เรื่องของตัวระบบไฟนะไฟหน้าออโต้มีให้นี่ตรงนี้นะครับทุกครั้งที่สตาร์ทมันขึ้นออโต้ให้เลยเท่ากับว่าคันนี้ตัดปัญหาเรื่องการลืมเปิดไฟไม่ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยนะเรื่องของความสว่างหน้าปัดเรือนไมล์จอกลางก็มีให้ปรับทั้งหมด push start มีให้นะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้า นะ multifunction บอกเลยว่าเป็นกระบะ สี่ ประตูนะตัวเดียวเลยที่ให้พวงมาลัย power ไฟฟ้าเต็มระบบมันทำอะไรบ้างนะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้าก็ทำให้นะพี่ๆที่ขับขี่ได้ง่ายมากขึ้นผู้หญิงขับกระบะฟอร์ดบอกว่าง่ายมากนะครับพวงมาลัยเบาควบคุมได้ดีที่ความเร็วต่ำมีความเสถียรที่ความเร็วสูงนะ cruise control มีให้นะเรื่องของการปรับสั่งงานด้วยเสียงต่างๆก็ต่อกับตัวหน้าจอได้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็น แปด นิ้ว จอสี ที เอฟ ที นะครับมีให้ใช้งานโหมดภาษาไทยภาษาอังกฤษมีให้ดูง่ายมากขึ้นนะครับสังเกตได้ง่ายมากขึ้นเรื่องของหน้าจอตัวนี้ให้มาเต็มๆนะหน้าจอกลางก็ได้ขนาดใหญ่นะครับจอใหญ่ๆแบบนี้ขนาด สิบ นิ้ว เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ ตัวใหม่ของ Ford นั่นเองมันทำอะไรได้มันเป็นจอทัชสกรีนแบบ Capacitive นะครับแตะง่าย รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับมีการทัชสกรีนแอร์คันนี้ได้เป็น Air Auto ด้วยนะปรับอุณหภูมิอิสระแยกซ้ายขวาได้นะครับมีแอป Ford Pass ด้วยสามารถที่จะเชื่อมต่อสตาร์ทรถต่างๆล็อกรถปลดล็อกรถระยะไกลได้จุดชาร์จเป็น Wireless Charge ที่ชาร์จ Type C Type A ให้ครบทั้งหมดตัวเกียร์เป็นอัตโนมัติหก สปีดนะครับมีโหมดตัว M ให้เล่นนะปรับเปลี่ยนเกียร์บวกลบที่ตัวหัวเกียร์ได้ขึ้นเขาลงเขาต่างๆปลอดภัยมากขึ้นนะครับป้องกันอาการเบรกแตกใช้ Engine Brake ช่วยได้ในตัวโหมดตัว M นั่นเองมีโหมดการขับขี่เพิ่มเติมอีก สี่ โหมดด้วยนะได้ยินไม่ผิดนะครับมีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าใช้ด้วยมีโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะครับแล้วก็โหมดถนนลื่นสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยระหว่างขับขี่นะไม่ต้องจอดรถใดๆทั้งสิ้นสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับแอร์แบ็กมีหกลูกกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะเรื่องของจุดชาร์จ Type A ที่ตรงกระจกมองข้างช่วยให้การติดตั้งเรื่องของกล้องมองหน้ากล้องบันทึกหน้าอ่ะพูดผิดกล้องบันทึกหน้านะครับติดตั้งได้ง่ายมากขึ้นไม่ต้องไปเดินสายเรื่องของร้อยไปบนหลังคาให้มันวุ่นวายนะครับสามารถติดตั้งได้เองสั่งกล้องมาแปะกล้องเอาสายเสียบปุ๊บก็บันทึกหน้ารถได้เลยทันทีนั่นเองอ่ะนี่คือกระบะสี่ประตูตัวฮิตตัวขายดีมากๆนะครับในรุ่นสปอร์ตราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทไม่รวมที่ก๊อฟบอกตกแต่งทั้งหมดนั่นคือราคาเปล่าๆจากโรงงานนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถอยากออกรถแล้วนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับก๊อฟได้นะโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Are you ready?